อ่าวันนี้มาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดส่งสินค้านะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีทุกๆท่าน สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ อ่า เป็นปีมังกรนะครับ ปีนี้ก่อนอื่นเลยก็ขออวยพรนะครับ ให้อ่าทุกๆคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่า ใครที่กำลังคาดหวังหรือหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น หวังว่าจะค้าขายหรืออ่าทำงานได้ประสบผลสำเร็จนะครับ ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับสำหรับทุกๆคนเลย อ่า เดี๋ยวเรามาพูดคุยนะครับถึง อ่าการจัดส่งสินค้านะครับ ในอ่าช่วงวันนะครับ หรือเป็นช่วงเทศกาลที่ค่อนข้างจะมีวันหยุดยาวนะครับ แล้วก็รวมถึงขนส่งนะครับ ก็ จะปิดทำการด้วยนะครับ อันนี้เป็นรอบหลังปีใหม่มาแล้วนะครับ ก็ อันนี้เปิดร้านวันที่สองเนาะ สองมกราก็เป็นวันแรกของการทำงานนะครับ วันนี้ก็จัดส่ง รอบวันรอบที่สองนะครับ ของของปีนะครับ อ่า เมื่อวานจัดส่งไปแล้ว เป็นรอบวันที่สองเนาะ ก็เมื่อวานออเดอร์ค่อนข้างที่จะแน่นหนาเลยนะครับ ออเดอร์ที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย วันนี้ก็อ่ามีโอกาสที่จะมาถ่าย สินค้าให้ลูกค้าดูกันนะครับ อ่า ว่าทางร้านตอนนี้ก็เคลียร์ของนะครับ สองวันนี้ก็คือรอบหลังปีใหม่เนี่ยออก อ่า เกือบหมดแล้ว ก็อันนี้ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ที่ packing เสร็จแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง ก่อนส่งนะครับ ทางร้านก็จะมีการ อ่า set up ให้ทุกตัวนะครับสำหรับกีตาร์มีการ packing ให้อย่างดีนะครับ สำหรับใครที่ได้รับสินค้าแล้วนะครับ รบกวนช่วย ถ่ายคลิปวิดีโอเก็บเป็นหลักฐานนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าสินค้ามีปัญหาจากการจัดส่ง สินค้าแตกสินค้าหัก ลูกค้าสามารถทัก inbox เพจมาได้เลยครับ หรือเดี๋ยวจะทิ้ง ไลน์ แอดไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นช่องทางที่ติดต่อได้ค่อนข้างรวดรวดเร็วกว่านะครับ อ่าสำหรับสินค้านะครับ วันนี้ก็ ออกส่งเป็นวันที่สองนะครับ ก็ใครที่กำลัง รอสินค้าอยู่นะครับ ใครที่กำลังตามสินค้าอยู่ ก็ ทางร้าน จี ที นะครับ ต้องขอแจ้ง ไว้นะครับ ว่าสินค้านี้ก็คือทยอยออกส่งให้ลูกค้าทุกท่านแล้วนะครับ รบกวนลูกค้า รอสินค้าในช่วงปีใหม่นิดนึงนะครับ เพราะว่า ของค่อนข้างที่จะเยอะกันนะครับ ในทุกๆร้านขนส่งก็จะทำงานหนักมากนะครับ ในช่วงนี้ก็รบกวนลูกค้ารอการจัดส่งนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่อ่า ติดตามของนะครับ หรือสินค้ามีปัญหาสินค้าผิดนะครับ ก็ให้ inbox แจ้งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะทำการแก้ไขปรับปรุงให้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ ในปีนี้สำหรับ การติดตามหรือในปีก่อนๆครับสำหรับการรีวิวสินค้าให้นะครับ ทางร้านก็หลังจากส่งก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ร้านทำต่อๆไปได้นะครับ ใครที่กำลัง ดูคลิปอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีการลงสินค้าให้ในปีนี้ ให้เยอะมากขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ ทุกๆช่องทางให้ด้วยนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับ